สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะในเรื่องของเรียงความนะคะซึ่งในวันนี้นั้นคุณครูจะมาสอนในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะว่าเนื้อเรื่องในการเขียนเรียงความนั้นเราจะต้องเขียนในลักษณะใดนะคะซึ่งเนื้อเรื่องในส่วนของการเขียนเรียงความนั้นจะอยู่ในส่วนประกอบที่2นะคะเพราะว่า1จะเริ่มจากคำนำเสร็จก็จะไปส่วนเนื้อเรื่องซึ่งเราถือว่าในการเขียนเนื้อเรื่องนั้นรายละเอียดต่างๆของเรียงความนั้นส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะฉะนั้นเนื้อเรื่องนั้นจะอยู่ถัดจากคำนำ โดยควรมีสัดส่วนเนื้อหาประมาณ80% ถึง 90% ของเนื้อหาทั้งหมด ซึ่งจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ แล้วแต่ขนาดของเนื้อเรื่อง ฉะนั้นตรงนี้ก็หมายความว่าเนื้อหา เราอาจจะเขียนมากกว่า1ย่อหน้าก็ได้จะเขียน2ย่อหน้าก็ได้เขียน3ย่อหน้าก็ได้ แต่ว่าในกรณีที่เราเขียนจำนวน เนื้อหาของย่อหน้าเยอะๆนั้นนะคะเนื้อหาของเรานั้นก็ต้องมีเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้า เราเขียนเนื้อหาประมาณเป็น1หน้ากระดาษเอาย่อหน้าของเรานั้นก็อาจจะมีหลายย่อหน้าได้ แต่ในกรณีที่เราอาจจะให้นักเรียนเขียนแค่10บรรทัดเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนเนื้อหานะคะหลายย่อหน้าเราก็เขียนเพียงย่อหน้าเดียวเท่านั้นนะคะเพราะเขาบอกว่าแล้วแต่ขนาดของเนื้อเรื่อง ขนาดของเนื้อเรื่องก็หมายถึงนะความยาวของเนื้อเรื่องที่เขากำหนดมาว่ากี่บรรทัดหรือว่ากี่หน้ากระดาษ โดยเรามาดูกันว่า ในการเขียนในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นเรียงความที่ดีจะต้องมีเนื้อเรื่องอย่างไรบ้างนะคะเอาเราไปดูการเริ่มจาก1เอกภาพ เอาเอกภาพคืออะไร เอกภาพก็คือในแต่ละย่อหน้า ความคิดสำคัญต้องมีเนื้อหาไปในทิศทางเดียวกันกับหัวข้อเรื่องเอกก็คือ1ก็คือความเป็นหนึ่งในย่อหน้านั้นนะคะฉะนั้นความคิดสำคัญต้องมีเนื้อหาไปในทิศทางเดียวกันกับหัวข้อเรื่องค่ะ ต่อไป สัมพันธภาพ สัมพันธภาพก็ต้องมีความสัมพันธ์กันก็หมายความว่า จะต้องมีเนื้อหาเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่อง โดยจะต้องมีการวางโครงเรื่องที่ดี ฉะนั้นสมมุติว่าในส่วนของคำนำเอาเราให้เขียนเรื่องสัตว์เลี้ยงของฉัน ในส่วนของคำนำก็ต้องเขียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ในส่วนของเนื้อหาก็ต้องเขียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ พอมาสรุปก็ต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เราถึงจะเรียกว่าสัมพันธภาพ ก็คือเนื้อหานั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันตลอดนะคะ ตั้งแต่คำนำเนื้อเรื่องและก็สรุป ต่อไป สารัตภาพ สารัตภาพคืออะไร สารัตภาพก็คือว่ามีเนื้อหาสาระที่สมบูรณ์ตลอดทั้งเรื่อง โดยในแต่ละย่อหน้า ประโยคสำคัญต้องชัดเจน ประโยคขยายมีน้ำหนักเชื่อถือได้นะคะตรงนี้ก็หมายความว่าเนื้อหาสาระที่สมบูรณ์ตลอดทั้งเรื่อง โดยในแต่ละย่อหน้านะคะ ประโยคสำคัญ ประโยคหลักก็ต้องมีความสำคัญ ส่วนประโยคขยายก็ต้องมีน้ำหนักก็คือมีความที่น่าจะเชื่อถือได้นะคะ ทีนี้ต่อไป เรามาดูในส่วนสรุปนะคะ เมื่อเนื้อหาจบมาดูในส่วนสรุป เอาสรุปคืออะไร สรุปจะเป็นส่วนสุดท้ายในการเขียนเรียงความ โดยก็บอกว่าส่วนสรุปเป็นส่วนปิดเรื่อง ปิดเรื่องก็คือส่วนสุดท้าย แต่ถ้าเป็นคำนำก็คือส่วนเปิดเรื่องนะคะ ก็คือส่วนเริ่ม ส่วนปิดก็คือส่วนจบ เราจะต้องเขียนอย่างไร เขียนให้เกิดความนะคะ ประทับใจ คล้อยตามเนื้อหาเรื่องที่เขียนมาทั้งหมด โดยส่วนมากนะคะ ในส่วนสรุปนั้นให้นักเรียนจำไว้เลยว่าจะต้องมีเพียงย่อหน้าเดียว โดยสัดส่วนประมาณเดียวกับคำนำคือร้อยละ5 ถึง 10 ฉะนั้นบทสรุปที่ดีต้องกระชับ ไม่มีความเยินเยอะมากจนเกินไปนะคะ ได้ใจความไม่ออกนอกประเด็น หรือเปิดประเด็นใหม่ เอาเราสรุปง่ายๆนะว่าในการเขียนสรุปนะความยาวของส่วนสรุปก็น่าจะพอประมาณกับในส่วนของคำนำนะคะ และเราควรจะเขียนเพียงย่อหน้าเดียวนะเพราะคำนำนั้นเป็นการปิดเรื่องนะอาจจะยกตัวอย่างนะเป็นคำคมสุภาษิตก็ได้นะคะ เขียนอย่างไรให้เป็นสรุปที่น่าประทับใจนะคะ ฉะนั้นนะคะเอาในส่วนตรงนี้นั้นสำหรับการเขียนเรียงความ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่านะส่วนคำนำเราต้องเขียนอย่างไร ทีนี้ส่วนเนื้อหาเราต้องเขียนอย่างไร และส่วนสรุปเราต้องเขียนอย่างไรนะคะเราก็จบเรื่องนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวในคาบหน้านะเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัด แล้วก็แบบทดสอบกันนะคะเอาสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบนะการสอนในเรื่องการเขียนเรียงความไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ